One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นี่กันแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สุคนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายช่วงเช้าทางเนเธอร์แลนด์ใกล้จะไปถึงช่วงเที่ยง ใกล้จะหิวข้าวหิวน้ำแล้วนะคะทุกคนค่ะ อากาศก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงค่ะ วันนี้ช่วงบ่ายๆนู้นอาจจะสูงถึงแค่ 21-22 องศานะคะ ช่วงเช้าแบบนี้ก็ 15-16 องศาได้ค่ะ ขออย่างเดียวอย่ามีฝนก็พอ ท้องฟ้ากำลังเปิดแสงแดดกำลังออกมานิดนึง เที่ยวได้ใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นเที่ยวใส่แขนยาวสลับปรับเปลี่ยนไปค่ะ กับดินฟ้าอากาศสิ่งที่เราเลือกไม่ได้กำหนดไม่ได้นะคะ เอาว่ากันไปค่ะ ทางบ้านเราเป็นยังไงบ้างคะฝนฟ้าใหม่นะคะ ฝนก็ลงหลากหลายที่อากาศร้อนก็คงทุเลาเบาบางไปนะคะ ทางบ้านโตโต้ทางอีสานก็เหมือนกันฝนตกบ่อยมากนะคะ สิ่งที่อยากกินก็คือต้มอึ่งแกงอึ่งปิ้งอึ่งย่างอึ่งนะคะ สิ่งที่แซ่บที่สุดของคนอีสานบ้านเราช่วงนี้นะคะ ตามฤดูล่ะค่ะแซ่บใครแซ่บมันแซ่บฉันไม่เกี่ยวกับใครนะคะ เห็นหลากหลายคลิปหลากหลายคนก็เจอเรื่องดราม่านะคะสำหรับการกินอึ่งนะคะ คนดังคนไม่ดังก็เจอเหมือนกัน เรื่องอาหารการกินท้องถิ่นแต่ละภูมิภาคก็แตกต่างกันไปนะคะ ใครชอบอะไรก็หากินไป ฤดูหน่อไม้ก็กินหน่อไม้ ฤดูเห็ดก็กินเห็ด เห็ดปลวก เห็ดป่า เห็ดดง สารพัดอาหารการกินที่เกิดขึ้นมากับธรรมชาตินะคะ อย่าไปบูลลี่กันนะคะ อย่าไปว่ากันต่อว่ากันทำไมอันนั้นมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้น ถ้าจะไม่กินชีวิตสัตว์ก็ไม่ต้องกิน กินแต่ผักก็จบข่าวค่ะ สัตว์แต่ละชนิดก็มีชีวิตเหมือนกัน คุณอย่ากินหมูหมากาไก่วัวควาย เหลือแต่เขาไม่กินช้างกินม้ากินยีราฟนะคะ แต่บางประเทศบางที่เขาก็อาจจะกินอยู่ค่ะ เห็นในข่าวนะครับบูลลี่กันแบบนั้นแบบนี้อึ่งเป็นสัตว์อย่างนั้นอึ่งมีไข่แบบนี้ สัตว์แต่ละอย่างนะคะไม่ว่าคุณจะกินกุ้งกินหมึก มันก็มีไข่เหมือนกัน มันก็มีชีวิตเหมือนกัน อร่อยใครอร่อยมันถ้าคุณไม่กินก็ไม่ต้องไปว่าเขานะครับพ่อค้าแม่ขายเขาก็จะขายไปตามฤดูกาลขายของป่าขายอะไรของเขาเขาทำมาหากินของเขาไปแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องไปด่าไปว่าเขาหรอกค่ะถ้าคุณไม่ชอบคลิปที่เขากินหรือว่าเขากินโชว์อะไรก็ช่างนะคะคุณมีมืออยู่ค่ะมือไม้ไม่ได้พิการเล่นมือถือได้เล่น iPad ได้เล่นคอมพิวเตอร์ได้ กดผ่านไปเลื่อนผ่านไปก็จบข่าวแล้วค่ะอย่าไปด่ากันค่ะคุณไม่รู้ตื้นลึกหนาบางของเขาขนาดนั้นหรอกค่ะเพราะว่าหนึ่งคุณไม่ได้ไปนอนอยู่ใต้เตียงเขานะคะจะได้รู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างค่ะภาพที่คุณมองเห็นกับความเป็นจริงมันอาจจะไม่เหมือนกันอาหารพื้นบ้านแต่ละท้องที่ก็แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน นะคะอย่าไปว่าไปด่ากันเลยค่ะสัตว์ทุกชนิดมันก็มีชีวิตเหมือนกันถ้าคุณไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินทุกอย่างไปเลยกินแต่ผักอย่างเดียวก็แล้วกันนะคะเพราะว่า อย่างอึ่งอย่างนี้อึ่งเอ้ยกบเอ้ยปลาเอ้ยนู่นเอ้ยนี่เอ้ยมันก็จะมาตามฤดูของมันมันไม่ได้กินทั้งปีทั้งชาตินะคะอย่าง หมูไก่ วัวควาย พวกปลาอะไรอย่างนี้ยังกินทั้งปีนะคะตลาดเนี่ยหน้าบ้านตัวเองนะคะกลางเมืองนี่ค่ะแผงปลาเนี่ยเยอะมากแผงไก่ก็เยอะมากทั้งปิ้งทั้งทอดทั้งย่างอันนี้เขาก็กินทั้งปีอย่างอึ่ง ฤดูฝนมาใหม่อึ่งมันถึงจะออกมามันออกจากรูออกจากดินออกจาก ที่หลบที่ซ่อนถึงออกมาเล่นน้ำใหม่ๆแล้วก็ออกมาไข่มาก ให้คนได้จับกินนะคะมันก็เป็นแค่ฤดูช่วงหนึ่งช่วงสั้นๆเองนะคะไม่ได้กินทั้งปีทั้งชาติไม่ใช่ว่าคุณกินวัวกินสเต็กกินปลาแซลมอนกินของดีๆคุณติดหรูคุณชอบของ สวยๆงามๆหรือว่าของดีๆที่คุณคิดว่าดีคุณก็กินไปนะคะสำหรับประเพณีการกินอาหารอีสานบ้านเราก็มาตั้งแต่โบราณตั้งแต่พ่อแต่แม่ตั้งแต่บรรพบุรุษปู่ย่าตายายก็พากินมานะคะและอีกอย่างหนึ่งมันก็ทุ่นค่าใช้จ่ายด้วยของที่มาจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นผักเป็นแมงกีนูนเอ่ยเป็นกบเป็นปลาตามธรรมชาติหรือว่าเป็นอึ่งเป็นพวกนี้เป็นเขียดเป็นอะไรก็ช่างที่เขาไปหากันตามท้องไร่ท้องนาทุ่งนาจับมาได้กินได้ขายเพราะว่าทุกวันนี้ก็แพงนะคะบางคนก็ว่าขายโลละ500 600 700กว่าจะได้กินนะคะอึ่งทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าถูกๆนะคะไม่ใช่ว่าซื้อได้ทุกวันเหมือนไก่เหมือนหมูนะคะ ถ้าคุณไม่ชอบคุณไม่ต้องไปดูคลิปเขานะคะคุณก็ไม่ต้องไปซื้อกินไม่ต้องไปอยากกินไม่ต้องไปลองกินอย่างตัวเองกินแทบทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารอีสานบ้านเราอาหารไทยกินทุกอย่างผักก็กินหมดสะดงสะเดาผักขมผักอะไรกินหมดพ่อแม่ปู่ย่าตายายพากินมาอยู่เมืองนอกนี่แหละค่ะที่มันไม่ได้กินมันไม่มีขายด้วยบางครั้งมีขายก็แพงเกินไปเราก็ประยุกต์ไปกับผักมีสีใบทางบ้านเขาเราถึงจะอยู่ทางเมืองนอกได้เราก็รู้อยู่ค่ะแต่ถ้าทางเมืองไทย หน้าสะเดาหน้าสตอหน้าอะไรกินตามธรรมชาติกินตามฤดูของมันหมดทุกอย่างนะคะเรื่องอาหารการกินเราจะไปด่าไปว่ากันเลยค่ะเขากินโชว์หรือว่าเขาจะกินถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอมันสิทธิ์ของเขาเราอย่าไปเจือกเท่านั้นนะคะถ้าเราไม่ชอบเราก็เลื่อนผ่านค่ะไม่ต้องไปว่าเขาแบบนั้นแบบนี้สกปรกอย่างนี้อย่างนั้น มันวัดกันไม่ได้หรอกค่ะไม่ใช่ว่าอาหารที่คุณกินไม่ว่าจะเป็นสเต็กเอ่ยของหรูๆในภัตตาคารทุกสิ่งทุกอย่าง เขาไม่ได้มาบอกว่ากินตรงนั้นได้ประโยชน์ตรงนี้กินตรงนี้ไม่ได้ประโยชน์อาหารตรงนั้นสกปรกกัน อย่าไปบูลลี่กันค่ะไม่อยากกินก็ไม่ต้องกินตัวเองก็ไม่ต้องไปซื้อกินไม่ต้องไปสาระแนอยากกับเขาแล้วกันนะคะไม่ต้องไปดูเลื่อนผ่านแล้วกันถ้าไม่ชอบเห็นเขากินนะคะ แต่พูดถึงสิงสาราสัตว์ทุกชนิดมันก็มีชีวิตหมดละค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณกินไก่กินหมูกินวัวกิน ควายเข้ามาแล้วคุณจะวิเศษดีเลิศประเสริฐศรีกว่าคนอื่นเขา โลกโซเชียลมีเดียนะคะใช้ให้เป็นนะคะเรามีมืออยู่ค่ะมือไม้เราไม่ได้พิการเราไม่อยากจะดูที่เขากินโชว์หรือว่านั่งฉีกขาอึ่งกินกึ่งไข่หรืออะไรต่างๆเลื่อนผ่านไปเลยนะคะไม่ต้องไปดราม่าไปต่อว่ากันไปบูลลี่กันอาหารแต่ละภาคมันก็แตกต่างกันมันมีความอร่อยแตกต่างกันไปเราไม่ต้องไปว่าอาหารภาคนู้นเลิศอาหารภาคนี้เลิศคนอีสานเขาจะกินอะไรมันก็เรื่องของเขานะคะเขาหาได้นะคะเขาไม่ได้ไปบังคับให้คุณกินด้วยเสมอไหร่นะครับวันไหนที่เขาบอกว่าลองชิมดูที่ต้องเขาบังคับให้คุณกินน่ะคุณถึงไปด่าไปว่าเขาเพราะว่าคุณไม่อยากกินอย่างโตโต้ไปกับแฟนเหมือนกันไปทางเมืองไทยนะคะอาหารการกินเราก็จะพาแฟนกินหมดนะคะอาหารทงอาหารไทยแต่อาหารอีสานเราให้เขาเห็นทุกอย่างอยู่ค่ะแต่เราไม่เคยบังคับเขานะคะว่าคุณจะกินไม่กินแต่แกกลัวอยู่แล้วพวกแมงจุนูนพวก แมลงขั้วต่างๆพวกดักแด้เอ่ยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแมลงทอดนะคะหลากหลายอย่างแกกลัวมีครั้งหนึ่งบอกแค่ว่าคุณลองหลับตาดูสิบอกฝรั่งนะคะหลับตาดูลองจิบดูกินดูดูซิรสชาติของมันจะเหมือนถั่วเหมือน เม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่า เหมือนอาหารชนิดอื่นไม่หลับตาแกก็ไม่กล้านะคะไม่กล้าลองเลยล่ะค่ะก็คือไม่แตะแต่เราก็ไม่บังคับเขานะคะมันก็คือแล้วของที่เขากินประจำทางเมืองนอกเมืองนาไปไหนก็ช่างฝรั่งมังค่าญาติพี่น้องของแฟนเหมือนกันหลากหลายคนเวลาเขาจัดงานวันเกิดงานเลี้ยงต่างๆที่โตโต้ไปร่วมงาน เขาไม่เคยว่านะคะแต่เขาอยากให้ชิมถ้าเราชิมแล้วเราไม่อร่อยเราก็ไม่กินต่อไปเขาก็ไม่ว่ากันหรือว่าบางอย่างถ้าเรากลัวหรือว่าเรามองดูแล้วอุ้ยฉันไม่กล้ากินฉันไม่หรอกอยากชิมเขาก็ไม่บังคับเรานะคะนี่แหละค่ะตัวอย่างนะคะการกินการอยากการหาได้หาไม่ได้ของแต่ละคนแต่ละภูมิภาคมันแตกต่างกันบรรพบุรุษเคยทำมาเคยพากินยังไงไม่ว่าจะเป็นไข่มดแดงผักหวานหน่อไม้เอ่ยเห็ดเอ่ยเห็ดเผาะเอ่ยแมงกุดจีเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆนี่แหละที่หาได้ตามธรรมชาติเขาก็เคยกินเคยอยู่กันมา พ่อแม่ปู่ย่าตายายเคยเลี้ยงเรามาด้วยของพวกนี้จนเติบจนใหญ่มาขนาดนี้ใครจะกินอะไรก็กินไปเถอะค่ะตอนนี้โตขึ้นมาแล้วเราแสวงหาเรามีเงินเยอะหรือว่าเป็นคนรวยแล้วอยากกินของหรูๆของบุฟเฟ่เอ่ยของระดับกี่ดงกี่ดาวก็หากินเองแต่อย่าไปว่าเขานะคะเขาจะกินอะไรมันก็สิทธิ์ของเขาอย่าไปบูลลี่กันค่ะถ้าคุณไม่อยากกินก็ไม่ต้องไปลองนะคะซื้อกินแต่หมูหมากาไก่อะไรต่างๆที่คุณว่าดีนั่นแหละค่ะดีที่สุดแล้วก็สื่อโซเชียลมีเดียเราใช้เป็นมันก็เป็นดาบสองคมนะคะเราจะติดตามใครชอบใครแล้วก็ดูที่ผลงานการแสดงของเขาไปเหมือนแฟนคลับ FC มาติดตามโตโต้ก็เหมือนกันนะคะก็ดูที่ผลงานหรือว่าดูที่คลิปวิดีโอการถ่ายทอดของโตโต้ก็ได้นะคะไม่ต้องไป คิดว่าอุ้ยต้องแบบนี้ต้องแบบนั้นต้องเป็นตามใจฉัน ทุกวันนี้ถ้าที่สังคมมีปัญหากันทุกวันนี้เพราะว่าความที่เรา ไม่นึกถึงจิตใจคนอื่นนะคะคิดแต่ว่าต้องได้ดั่งใจตัวเองทำไมไม่เป็นอย่างที่ฉันคิดฉันว่ามันน่าจะทำอย่างนั้นฉันว่ามันน่าจะทำอย่างนี้ถ้าคุณไม่อยู่ในจุดจุดนั้นไม่อยู่ในจุดที่เหมือนที่เขาอยู่คุณไม่รู้หรอกค่ะว่าความจริงมันคืออะไรนะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะครับอาจจะเป็นประโยชน์บ้างไม่เป็นประโยชน์บ้างนะคะก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ